ค่ะ
ผัดไทยเตาถ่านเนาะ
เพราะว่าดู MasterChef มา
ดู MasterChef มาเออดู MasterChef แล้วอยากกิน สวัสดีครับ กินกับก๊วยครับ วันนี้คะนองกระจายพามากินผัดไทยเตาถ่าน เนื่องจากเราดูไอ้นี่มาเว้ย MasterChef แล้วมันน่ากินมากก็เลยขับรถมาหาผัดไทยเตาถ่าน ซึ่งมันอยู่ที่อินทามระไปเราลองไปกินผัดไทยเตาถ่านกัน มันจะอร่อยขนาดไหน อันนี้คือเผ็ดมากกับเผ็ดกลาง โอ้โห ดูกุ้งน้องมุกดิ โคตรเดือดเอาซะหน่อย ของพี่ก๊วยสั่งเผ็ดมาก เจอ เจอเลยฮะ น้ำสีโคตรเอาเรื่องเลย สุดๆ เรียบร้อยครับ ผัดไทยเตาถ่าน อร่อยมาก วันที่เรามาโชคดี คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อร่อยมากๆ เส้นเขาแบบ เข้าเส้นน่ะ มันนุ่มอะเนอะ และแนะนำให้สั่งเผ็ดกลางหรือว่าเผ็ดมากไปเลย เผ็ดมากกินได้ แต่เผ็ดนะ แต่ว่ากินได้ อร่อยเลย อร่อยจัดๆ ร้านปิดวันอาทิตย์ ฉันเห็นแล้วเมื่อกี้เขาเขียนไว้ว่าร้านปิดวันอาทิตย์ แล้วก็ร้านแม่งได้มิชลินตั้งแต่ปี สองพันสิบแปดนะร้านขนาดเนี้ย ขนาดอยู่ในซอยแค่เนี้ย แนะนำครับ ผัดไทยเตาถ่าน ผัดไทยไร้เสียง เขาชื่อร้านว่าผัดไทยไร้เสียง อยู่อินทามระ สี่สิบเจ็ด มาโดนกันได้ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ กินกับก๊วย จุ๊บจุ๊บ